สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหลักสูตรมานำเสนอสำหรับผู้ที่คิดจะทำธุรกิจกัญชานะครับ คือเรียนรู้ห่วงโซ่อุปทานของกัญชาให้เข้าใจเสียก่อน ค่อยคิดทำธุรกิจกัญชานะครับ ในหลักสูตรนี้เนี่ย คุณจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้ถึง supply chain ของกัญชา นะครับ ทั้งธุรกิจต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ข้อที่สองคือ ปลูกกัญชาแบบไหนและสายพันธุ์อะไร ถึงจะเหมาะสำหรับธุรกิจของคุณ การเรียนรู้ข้อที่สามคือ ธุรกิจกลางน้ำถ้าคุณต้องการเป็นผู้สกัดกัญชา คุณควรสกัดแบบไหน และสายพันธุ์อะไรเหมาะสำหรับธุรกิจของคุณ การเรียนรู้ในหัวข้อที่สี่คือ ธุรกิจของคุณจะผลิตอะไรถ้าคุณต้องการทำธุรกิจปลายน้ำ คุณต้องการทำอาหารและเครื่องดื่ม คุณต้องการทำกัญญากัญชาทางการแพทย์ คุณต้องการทำเครื่องสำอาง หรือคุณต้องการทำผลิตภัณฑ์ทางด้านสันทนาการนะครับ การเรียนรู้ข้อที่ห้า ซึ่งผมเน้นว่าคุณหลังจาก คุณทำการวิเคราะห์ทางด้านการตลาด และรู้แล้วคิดแล้วว่าคุณจะทำอะไร คุณต้องศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการนั้นก่อน เช่นเมื่อคุณตัดสินใจทำธุรกิจต้นน้ำ คุณก็ต้องศึกษาความเป็นไปได้ตรงนั้นนะครับ หรือถ้าคุณสนใจธุรกิจกลางน้ำในการสกัด หลังจากคุณดูวิเคราะห์ตลาดแล้ว คุณก็ต้องศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ รวมถึงธุรกิจปลายน้ำ ที่คุณต้องการ สร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาขาย ใครคือลูกค้าของคุณ การตลาดของคุณเป็นไง คุณต้องศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการก่อน แล้ว คุณถึงมาทำแผนธุรกิจ นะครับ นี่เป็นขั้นตอนที่ผมอยากให้คุณศึกษาก่อนที่คุณจะทำธุรกิจกัญชา หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับใครล่ะครับ หลักสูตรนี้ที่ผมออกแบบมาเนี่ยเหมาะสำหรับ หนึ่ง ผู้ที่ต้องการทำธุรกิจกัญชาหรือกัญชง แต่ไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไร นะครับ เหมาะสำหรับ สอง ผู้ที่ต้องการทำธุรกิจด้านการปลูกกัญชา นะครับ หรือธุรกิจต้นน้ำ คุณจะใช้สายพันธุ์อะไร คุณจะปลูกแบบไหน ปลูกกลางแจ้ง ปลูกในร่ม ปลูกแบบไฮโดรโปนิก หรือปลูกแบบแอโรโปนิก ปลูกบนดิน นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ก่อน นะครับ หลักสูตรนี้ยังเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำธุรกิจ กลางน้ำ คือการสกัดกัญชา คุณจะเรียนรู้ว่าคุณจะสกัดแบบไหน หรือการกลั่นกัญชา ดิทิเลตนะครับคุณ เพราะการสกัดกัญชานี้มีหลายรูปแบบมาก มีทั้งแบบที่ใช้ ซี โอ ทู ที่บ้านเรานิยมกัน หรือใช้ไฮโดรคาร์บอน นะครับ หรือใช้อิทานอล นะครับ ตลอดจน การสกัดเทอร์ปีนเพื่อเอามาทำเครื่องดื่ม และอาหาร นะครับ เพราะเราต้องการกลิ่นและรสชาติของมัน หรือ การสกัด โดยไม่ใช้ตัวทำละลาย ซึ่งเราเรียกว่าโรซินนะครับ ยังเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำธุรกิจเกี่ยวกับกัญชาทางการแพทย์ เพราะว่ากัญชาทางการแพทย์ปัจจุบันนี้ไปไกลมากในต่างประเทศ แต่ในบ้านเรายังมีแค่น้ำมัน ทิงเจออยู่แค่นี้ การทำ ธุรกิจกัญชาทางการแพทย์เนี่ยในเมืองนอกได้ก้าวไกลไปถึงการวิเคราะห์สาร ซี บี อี ซึ่งช่วยรักษาต้อกระจกนะครับ ลดความดันในตาได้ หลักสูตรนี้ยังเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการนำเอากัญชามาเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง หรือที่เราเรียกว่าเวชสำอาง นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายที่สนใจนะครับที่ทำธุรกิจกัญชา ควรเรียนรู้ ห่วงโซ่อุปทานของกัญชาให้เข้าใจก่อน ถึงค่อยคิดทำธุรกิจกัญชา วันเวลาในการอบรม และอบรมแบบไหนที่ไหนนะครับ ผมชี้แจงอย่างนี้นะครับ วันที่จัดอบรมคือวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ วิธีการอบรมเนื่องจากปัจจุบันเนี้ย เรายังต้องเผชิญกับอันตรายของโรคระบาดโควิด สิบเก้า อยู่ เพราะฉะนั้นการอบรมครั้งนี้เป็นการอบรมที่ปลอดภัยผ่านระบบออนไลน์ นะครับ ซึ่งเราสามารถซักถามตอบคำถาม ได้เหมือน ในการอบรมทั่วๆไป เมื่อท่านลงทะเบียน อบรมด้วยอีเมลแล้วเนี่ยผมจะจัดการส่งวิธีการ และรหัส การเข้าอบรมไปให้ท่าน ถ้าท่านสนใจสมัครอบรมนะครับหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านก็ เข้าไปที่ ไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ ชื่อว่าบ้านแคนนา นะครับ B A A N C A N N A นะครับ ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดหรือสมัครอบรมได้เลยนะครับ วิทยากรที่อบรมคือคุณไตรจาก Baanmug ลุงไตรนะครับเป็น master ทางด้านกัญชาจาก Cannabis Training University สมัครได้เลยครับ รับจำนวนจำกัดนะครับ ขอบคุณครับ